สวัสดีค่ะสมาชิกวันนี้เราอยู่กันที่สามโคบันต้องบัวใหญ่นะคะที่จะทำการช่วยในวันที่ 27 28 เมษายนนี้นะคะสวัสดีค่ะนายว่าคะลูกสาวมาจากสืบสานวัวชนเยี่ยมคอกนะคะไม่ทราบว่านายว่าเจืออะไรคะนี่
อาจารย์โน่
มาจากขายโคไหนกันคะ
ไม่มีขาย
ไม่มีขายน้องวัวตัวนี้เขาไหนว่าเจืออะไรอะคะ
รายตั้งกัด 48
หรือว่า โคงามตุ๊กตาทองหรือว่าศรีเพชรนะคะศรีเพชรอายุกี่ปีแล้ว
ออกปี
6 ปีได้แล้วน้องก็เป็นทายาทตัวไหนคะ
ระยะได้เต็ง
ทายาทไอเถงนะคะตัวนี้ผ่านการชนมาแล้วกี่ครั้ง
กลางเดียว
หนึ่งครั้งล่าสุดชนะได้มา
แต่น้องบัว
ที่นี่ที่น้องบัวตอนนั้นชนนานไหมคะกี่นาทีได้
20 กว่านาที
20 กว่านาทีได้ทางชนกองศรีเพชรแบบไหน
รุ่นอย่างเดียวไม่เกี่ยวใคร
รุ่นอย่างเดียวไม่เกี่ยวใครตัวโครบนี่ว่ามากี่นาทีได้
อีบ้า
มาอยู่ขอกี่วันละคะ
วันที่ 1
ก็20 วันแล้ว น้องทำนี่ตัวโตโขกินยากินน้ำดีไหม
กินยากินน้ำปกติ
ยานี่มีการเช้าหรือว่าให้เอง
เจ้ามั่งง่ายเองมั่ง
เช้ามังหามังนี่ใช่ดอนไหมคะศรีเพชร
การ ใจไม่ดอน
ไม่ดอนแต่ยับดื้อ
เดือดสักนิด
ดื้อสักนิดจำความไหมคะ
จำ
แต่เมื่อลูกสาวคนนอกนี่ข้าวเคได้ไหม
นายปีน
ได้เพนก็ชอบไหมกับคนยิง
จอบปีน
ชอบเป็นนะคะฝ่าเดินอยู่วันกิโลได้
<laughs> ประมาณ7 โล
7 โลเริ่มเบาเริ่มพ่นยัง
การอาพ่อมามั่งแล้ว
พ่นมามั่งแล้วนะคะติดโครอบนี้นี่น้องเขาสมบูรณ์สักกี่เปอร์เซ็นต์ได้
ออก 10-70% ได้แล้วตอนนี้
ออก 10-70แล้วถ้าเขาเรียกชนต่อเช้าได้ไหม
กระชนได้
จนได้เดิมพันพร้อมมาแล้วไหม
ปลอมเลยนะ
พร้อมนะคะอยากให้ฟ้าถึง FC ผู้ติดตามของ48สักนิดนึงค่ะ
นั่นแหละใครเป็นเอฟซีก็ช่วยติดตามมันให้กำลังใจมันด้วย
มาเป็นแรงใจแรงเชียร์นะคะให้น้องเขาออกเบียร์ใจรับขายขอบคุณที่ให้สัมภาษณ์